เจนี่พาน้องโนล่าไปเรียนหนังสือ โนล่าเข้าเรียนวันแรกแฮปปี้ลันล่าน่าเอ็นดูสุดๆ นับวันยิ่งโตยิ่งน่ารักมากขึ้นสำหรับน้องโนล่าลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเจนี่อันพาสนาป้อมเพชรและมิกกี้อันพาสณป้อมเพชร และตอนนี้น้องโนล่าก็ครบ1 ขวบแล้ว และเพิ่งฉลองวันเกิดกันไปหมาดๆ โดยมีป้านานาพี่บีน่าบุ๊กลิน และลุงบอยมาร่วมงานกันอย่างแฮปปี้และอบอุ่น ขณะเดียวกันก็มีพี่ๆแฟนคลับส่งคำอวยพรผ่านทางออนไลน์ให้น้องโนล่ากันรัวๆล่าสุดคุณแม่เจนนี่ก็ได้อวดคลิปลูกสาวเป็นการพาออกนอกบ้านอีกครั้ง โดยคราวนี้แม่เจนนี่พาน้องโนล่าไปเรียนรู้ไปฝึกพัฒนาการ ซึ่งดูแล้วน้องโนล่าค่อนข้างชื่นชอบ และแฮปปี้ไม่น้อยกับกิจกรรมนอกบ้าน ทั้งได้ร้องได้เต้นได้ฝึกสมอง โดยคุณแม่เจนนี่ได้โพสต์ระบุว่าหนูชอบร้องเพลง and เรียนหนังสือค่ะ